เจ็ดวิธีเปิดประตูสู่จิตจักรวาลภายในตัวคุณ วิธีที่หนึ่ง เงียบ ให้ได้ยินเสียงภายใน ในความเงียบคือดินแดนของคำตอบทั้งหมดที่คุณเคยถามไว้ บางคนกลัวความเงียบ เพราะคิดว่ามันว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้วความเงียบคือประตู และในประตูนั้นคือเสียงกระซิบจากดวงดาว ทำไมความเงียบถึงสำคัญกับจิตจักรวาล เพราะจักรวาลไม่ตะโกน จักรวาลจะพูดกับคุณ ในจังหวะที่หัวใจคุณหยุดพยายามควบคุม มันไม่ได้พูดผ่านความคิดที่อึกทึก แต่มันกระซิบผ่านความรู้สึกที่แผ่วเบาและมั่นคง เสียงของจักรวาลไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความรู้สึกที่อยู่ลึกลงไปใต้เหตุผล และคุณจะได้ยินมัน ก็ต่อเมื่อคุณยอมหยุดทุกเสียงที่อยู่นอกตัวเอง แบบฝึกปฏิบัติ ห้า นาที เพื่อเปิดประตูสู่ความเงียบ ใช้เวลาก่อนนอน หรือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ในสถานที่ที่เงียบที่สุดที่คุณหาได้ เช่นในห้องเล็กๆมุมระเบียง ใต้ต้นไม้หรือแค่ริมหน้าต่างที่เปิดรับลมเบาๆ ทำตามขั้นตอน ดังนี้ นั่งนิ่งหลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหายใจออกยาวเท่ากัน ให้พูดในใจว่า ข้าพเจ้าเงียบ เพื่อจะฟังเสียงที่แท้จริง ไม่ต้องพยายามคิดอะไร ถ้ามีความคิดใดเกิดขึ้นมา ก็เพียงแค่รับรู้แล้วปล่อยมันไป ฟังเสียงลมหายใจ ฟังเสียงหัวใจ จงฟังราวกับว่า จักรวาลกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันเจ็ดวัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่เคยอยู่คนเดียวเลยสักวินาทีเดียว จิตวิญญาณในความเงียบ ความเงียบคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของจิตวิญญาณ และที่นั่นคุณจะได้พบเด็กน้อยในตัวคุณ ที่คุณลืมไปนานแล้ว เด็กน้อยคนนี้ คือคนที่ยังเชื่อในปาฏิหาริย์ คือเสียงที่บอกว่าคุณมีค่าตั้งแต่แรก โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ลองถามเธอดูว่า เธออยากให้เราไปทางไหน เราควรเชื่ออะไรในตัวเอง ถ้าเราไม่กลัวเราจะทำอะไร คำตอบอาจไม่ได้มาเป็นคำพูด แต่มาเป็นน้ำตา ความรู้สึกอุ่นๆ หรือจู่ๆก็เกิดความเข้าใจลึกๆ ขึ้นมาในใจคุณ วิธีที่สอง เขียนความในใจลงกระดาษแล้วอ่านให้จิตวิญญาณของคุณฟัง บางครั้งจักรวาลไม่ได้เงียบ แต่เราต่างหากที่ไม่ได้พูดกับจักรวาลภายใน ด้วยความจริงใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึก เราอาจลืมฟังเสียงที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่นคือเสียงตัวเราเอง ไม่ใช่เสียงในหัวที่วิจารณ์เรา แต่เป็นเสียงที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจที่อ่อนโยน ซื่อสัตย์และเข้าใจเราที่สุด การเขียนเท่ากับการปลดปล่อย บวกกับการสื่อสารกับจักรวาล เมื่อคุณเขียน คุณไม่ได้เขียนแค่ให้ตัวเองอ่าน แต่คุณเขียนเพื่อให้ความจริงในตัวคุณได้มีที่อยู่ เพื่อให้พลังงานภายในได้ไหลเวียนออกมา เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างชัดเจนที่สุด การเขียนคืองานศิลป์ของจิตวิญญาณ และกระดาษคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่จิตจักรวาลจะสื่อสารกับคุณ แบบฝึกง่ายๆ เพื่อพูดคุยกับจักรวาลผ่านตัวอักษร ใช้เวลาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ปากกาและสมุด ที่มีแต่คุณเท่านั้นที่เปิดอ่านได้ ทำตามขั้นตอน ดังนี้ เขียนหัวข้อว่า ความรู้สึกที่ฉันยังไม่ได้พูดออกมา แล้วปล่อยให้ปากกาเคลื่อนไหว โดยไม่คิดล่วงหน้า ไม่ต้องสวยไม่ต้องถูกหลักภาษา เขียนจนกว่าจะรู้สึกว่าเบาขึ้นในใจ จากนั้นให้หลับตาสักครู่ เปิดเปลือกตามอย่างแผ่วเบา แล้วอ่านออกเสียงเบาๆให้ตัวเองฟัง อย่าตัดสินสิ่งที่เขียน เพราะมันคือกระจกที่สะท้อนความจริงในเวลานั้น และจักรวาล ฟังอยู่เสมอ แม้คุณจะพูดแผ่วแค่ไหนก็ตาม วิธีที่สาม หาเวลาออกไปสัมผัสแสงแดดในยามเช้าเสมอ แสงไม่เคยเลือกว่าจะส่องถึงใคร มันแค่ส่องอยู่เสมอ เช่นเดียวกับจักรวาล ที่รอให้คุณเปิดใจรับพลังงานของมัน หลายคนมองพระอาทิตย์ว่าเป็นแค่อุณหภูมิ แต่ในระดับพลังงานแสงแดดคือคลื่นแห่งชีวิต แสงของมันไม่ใช่แค่ให้ความร้อน แต่มันกระตุ้นคลื่นพลังในตัวเราให้ตื่นขึ้น มันเปิดจักระ มันปรับสมดุลพลังงาน และมันเชื่อมเราเข้ากับวงจรของจักรวาล แสงแดดยามเช้าไม่ใช่แค่แสง แต่มันคือการตั้งความถี่ให้วันทั้งวัน การตื่นขึ้นตอนเช้า และเปิดรับแสงแดดอ่อนๆ คือการตั้งคลื่นความถี่ของใจ ให้สอดคล้องกับธรรมชาติ มันคือการบอกจักรวาลว่า ฉันตื่นแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ฉันเปิดใจรับพลังงานดีๆแล้ว ในเวลานั้น จิตของคุณจะนิ่งสงบ คลื่นสมองจะเปลี่ยน และความรู้สึกของการอยู่ในจังหวะเดียวกับทุกสิ่ง จะเกิดขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่ลึกซึ้ง แบบฝึกปฏิบัติ การสัมผัสแสงด้วยหัวใจ ช่วงเวลาเช้าหกโมงครึ่งถึงแปดโมง เป็นเวลาที่แสงแดดยังอ่อน สถานที่ หน้าบ้าน ระเบียง หรือที่มีแสงธรรมชาติเข้าถึง ทำตามขั้นตอน ดังนี้ ยืนตัวตรง หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าพร้อมเปิดแขนออกเล็กน้อย พูดในใจว่า ฉันเปิดรับพลังจักรวาลในแสงนี้ ยืนอยู่นิ่งๆแบบไม่รีบเร่งประมาณ สามถึงห้า นาที รับรู้ความอุ่นของแสง เหมือนกำลังถูกโอบกอดด้วยพลังแห่งชีวิต หากทำเป็นประจำคุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวคุณเบาขึ้นกว่าเดิม และวันทั้งวันจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้หัวใจได้เติบโต วิธีที่สี่ ฟังเสียงธรรมชาติอย่างตั้งใจ ธรรมชาติไม่เคยพูดเสียงดัง แต่ทุกสิ่งในนั้นกำลังสื่อสารกับคุณตลอดเวลา เสียงใบไม้ไหว เสียงนกร้อง เสียงลมพัดแผ่วผ่านหู เสียงเหล่านี้คือข้อความที่ไร้ถ้อยคำ มันไม่ต้องการให้คุณแปล แต่มันต้องการให้คุณอยู่กับมัน จักรวาลส่งสัญญาณผ่านธรรมชาติเสมอ ในแต่ละเสียงมีพลังงาน ในแต่ละจังหวะมีความหมาย และคุณจะสัมผัสได้ถ้าคุณตั้งใจฟังด้วยใจ ไม่ใช่แค่หู การฟังเท่ากับการเปิดรับคลื่น เมื่อคุณฟังอย่างเงียบสงบ หัวใจของคุณจะปรับคลื่นสู่ระดับเดียวกับโลก คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงแบบที่ไม่ต้องใช้คำอธิบาย มันคือความรู้สึกที่ว่า แม้เราจะอยู่ตัวคนเดียว แต่เราก็ไม่เคยโดดเดี่ยวเลยจริงๆ แบบฝึกปฏิบัติ เพื่อให้มีสมาธิในการฟัง ใช้เวลาช่วงกลางวันในสวน หรือช่วงเย็นที่เงียบสงบ ทำตามขั้นตอน ดังนี้ หามุมที่คุณรู้สึกปลอดภัย ปิดโทรศัพท์หยุดการเสพข้อมูลทุกอย่าง นั่งนิ่งๆ หายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง เริ่มฟังแบบไม่พยายามที่จะได้ยินอะไรเป็นพิเศษ แค่สังเกตว่าตอนนี้มีเสียงอะไรอยู่บ้าง แล้วลองถามใจตัวเองเบาๆว่า เสียงนี้กำลังบอกอะไรกับฉัน แค่นั้น อย่าคาดหวัง อย่าวิเคราะห์ แค่ฟัง แล้วเปิดใจรับทุกสิ่ง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า จักรวาลไม่เคยหยุดพูด แค่เราไม่เคยหยุดที่จะฟังมานานเกินไปเท่านั้นเอง วิธีที่ห้า เลิกถามว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ แล้วถามใหม่ว่าฉันจะเป็นใครต่อจากนี้ คำถามที่คุณถามตัวเอง คือคาถาที่คุณร่ายทุกวัน ถ้าคำถามเปลี่ยน ความจริงทั้งชีวิตก็เปลี่ยนตาม เราทุกคนล้วนเคยถามคำถามว่า ทำไมฉันถึงแย่แบบนี้ ทำไมฉันยังล้มเหลว ทำไมชีวิตฉันไม่ดีขึ้นเสียที คำถามแบบนี้ คือการรื้อฟื้นอดีตซ้ำๆ ด้วยพลังของความกลัว มันไม่ได้ช่วยให้คุณเติบโต แต่มันทำให้คุณวนอยู่ในคลื่นพลังงานที่ต่ำลงเรื่อยๆ จักรวาลไม่สนใจว่าคุณเคยเป็นใคร มันสนใจแค่ว่า วันนี้คุณพร้อมจะกลายเป็นใคร ต่างหาก คำถามใหม่เท่ากับคลื่นใหม่ ชีวิตใหม่ ลองเปลี่ยนคำถามในใจ จากทำไมฉันถึงไม่กล้า เป็นถ้าฉันกล้า จะเกิดอะไรขึ้น จากทำไมฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่น เป็นวันนี้ฉันเก่งขึ้นจากเมื่อวานยังไง จากทำไมฉันผิดพลาดอีกแล้ว เป็นบทเรียนจากครั้งนี้คืออะไร เมื่อคุณถามคำถามใหม่คลื่นพลังในตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน จิตจักรวาลจะตอบกลับ และคุณจะเริ่มเห็นตัวเองใหม่ ในแบบที่คุณควรเป็นเสมอมา แบบฝึกปฏิบัติ เขียนคำถามใหม่ประจำวัน ใช้เวลาในตอนเช้าก่อนเริ่มวัน หรือช่วงเย็นก่อนหมดวัน อุปกรณ์ที่ใช้ สมุดคำถามประจำตัว ทำตามขั้นตอน ดังนี้ เขียนคำถามนี้ไว้บนหน้ากระดาษ วันนี้ฉันจะเป็นใครต่อจากนี้ แล้วเขียนคำตอบสามบรรทัด โดยเขียนจากหัวใจ ไม่ใช่สมอง ปิดท้ายด้วยการพูดคำตอบนั้นออกมาดังๆ ให้ได้ยินชัดๆว่าฉันเลือกแล้ว การตั้งคำถามดีๆกับตัวเองทุกวัน คือการตั้งเส้นทางใหม่ในชีวิต เหมือนคุณเลี้ยวพวงมาลัยออกจากทางเก่า เข้าสู่เส้นทางที่หัวใจคุณรออยู่ วิธีที่หก โอบกอดความเศร้า เหมือนโอบกอดเด็กน้อยในตัวคุณ อย่าผลักไสความเศร้า เพราะบางครั้งมันคือเสียงของหัวใจ ที่แค่อยากให้คุณอยู่กับมันสักครู่ หลายครั้งที่เราเศร้าเราต่อว่าตัวเองว่าอ่อนแอ เราพยายามจะดีขึ้นเร็วๆ เราพยายามจะสู้ทั้งที่หัวใจแค่ต้องการอ้อมกอดเงียบๆ แต่ความเศร้าไม่ใช่ศัตรู มันคือเด็กน้อยในตัวคุณที่เคยถูกลืม มันร้องไห้ไม่ใช่เพื่อรบกวนคุณ แต่มันแค่ต้องการให้คุณมองมันและพูดว่า ไม่เป็นไรนะเราอยู่ตรงนี้แล้ว ความเศร้าคือพลังอ่อนโยนที่รอการเยียวยา ความเศร้าไม่ได้บั่นทอนพลังชีวิต ตรงกันข้ามมันทำให้คุณกลับมาเชื่อมต่อกับหัวใจอีกครั้ง มันทำให้คุณเห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่ร้องไห้ แต่คือการร้องไห้ โดยที่ยังรักตัวเองอยู่เสมอ แบบฝึกปฏิบัติ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเปราะบาง เหนื่อยล้า หรืออยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลออกมา แบบไม่มีเหตุผล ให้ทำตามขั้นตอน ดังนี้ หยุดทุกอย่างที่กำลังทำ วางมือลงบนหน้าอกเบาๆ เหมือนกอดตัวเอง หลับตา แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเห็นเธอนะ ฉันเข้าใจ ฉันอยู่ตรงนี้ อยู่กับความรู้สึกนั้นโดยไม่เร่งรีบ ถ้าน้ำตาไหล จงปล่อยให้มันไหล จากนั้นค่อยๆสูดลมหายใจเข้า แล้วปล่อยออกมา เหมือนปล่อยความเจ็บปวด ให้จักรวาลรับไปดูแลแทนคุณ อย่าดูถูกน้ำตา เพราะมันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ล้างหัวใจ และจักรวาลจะเข้ามาโอบกอดคุณ ทุกครั้งที่คุณโอบกอดตัวเองได้อย่างแท้จริง วิธีที่เจ็ด พูดกับจักรวาลทุกคืนก่อนนอน ทุกค่ำคืนคือการกลับบ้าน และทุกคำพูดก่อนหลับ คือเมล็ดพันธุ์ของพลังงาน ที่จักรวาลจะนำไปปลูกในความฝันของคุณ เรามักพูดกับคนอื่นตลอดทั้งวัน แต่ลืมพูดกับจักรวาล ลืมพูดกับหัวใจตัวเอง ลืมพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในตัวเรามาตลอดชีวิต ก่อนนอน คือช่วงเวลาที่จิตเปิดกว้างที่สุด เป็นเวลาที่คลื่นสมองผ่อนคลาย และเป็นช่วงที่คำพูดของคุณ จะถูกส่งตรงเข้าไปยังจิตจักรวาลได้ง่ายที่สุด การพูดคือการตั้งเจตนาและการส่งคลื่นพลังงาน ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมากพิธี แค่พูดกับจักรวาลด้วยใจจริง พูดเหมือนพูดกับใครสักคน ที่รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข พูดเหมือนคุณคือคนเดียวในจักรวาล ที่เขาตั้งใจฟังอยู่ตอนนี้ แบบฝึกปฏิบัติ คำกระซิบก่อนนอน ทันทีหลังปิดไฟ เตรียมนอน ให้ทำตามขั้นตอน ดังนี้ นอนหลับตาในท่าที่รู้สึกปลอดภัย หายใจเข้าออกลึกๆสามรอบ แล้วพูดในใจ หรือกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณนะสำหรับวันนี้ ที่ฉันยังได้รู้สึก ได้รัก ได้เรียนรู้ พรุ่งนี้ ขอให้ฉันได้เบ่งบานยิ่งกว่าวันนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะเติบโต ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวฉันอย่างเต็มที่ ฉันเปิดใจ ฉันเปิดใจและฉันศรัทธาในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นไม่ต้องทำอะไรอีก แค่ปล่อยตัวเองให้หลับไป ในพลังงานแห่งความวางใจนั้น คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าเช้าวันถัดมาบางอย่างเปลี่ยนไป คุณอาจรู้สึกสดชื่นกว่าที่เคย อาจมีไอเดียใหม่ๆลอยเข้ามา หรืออาจรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะคุณไม่ได้แค่หลับ แต่คุณได้ส่งพลังงานใหม่ เข้าสู่จักรวาลก่อนหลับ และจักรวาล ไม่เคยเพิกเฉยต่อเจตนาใดที่เกิดจากความรัก สรุป เจ็ดวิธีเปิดประตูสู่จิตจักรวาลภายในตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ใด เพื่อจะพบกับจักรวาล เพราะจักรวาลทั้งหมดนั้น อยู่ในหัวใจของคุณเอง เราทุกคนมีประตูที่เชื่อมต่อกับจิตจักรวาลอยู่ภายใน แต่อาจปิดไว้เพราะความกลัว เพราะความเร่งรีบ หรือเพราะเราลืมไปว่า ประตูนั้นเปิดได้จากข้างในเท่านั้น เจ็ดวิธีที่คุณได้รับฟังในวันนี้ ไม่ใช่แค่แนวทางแต่คือพลังงาน ที่จะพาคุณกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง ด้วยความเงียบคุณจะได้ยินเสียงของหัวใจ ด้วยการเขียน คุณจะรู้จักตัวเองในระดับที่ลึกกว่าเหตุผล ด้วยแสงแดดยามเช้า คุณจะปลุกพลังชีวิตให้สว่างจากภายใน ด้วยเสียงของธรรมชาติ คุณจะสัมผัสถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับทุกสิ่ง ด้วยคำถามใหม่ คุณจะเริ่มเปลี่ยนคลื่นชีวิต ด้วยการโอบกอดความเศร้า คุณจะกลายเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง และด้วยบทสนทนาก่อนนอน คุณจะส่งสัญญาณรักไปยังจักรวาลทุกคืน ทุกวิธีที่ว่ามานี้จะไม่มีความหมาย หากคุณไม่ลงมือทำ และเมื่อคุณเริ่มทำ แม้เพียงวันละนิด คุณจะรู้ว่า จักรวาลไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในทุกลมหายใจของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า เสียงของเราสัมผัสถึงใจคุณได้บ้าง แม้เพียงน้อยนิด ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้กับหัวใจดวงอื่น ๆ ที่กำลังต้องการแสงสว่าง ฝากกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาล แล้วมาก้าวเดินไปด้วยกันในโลกที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และพลังจากจักรวาล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่ออกแบบมา เพื่อปลุกแสงสว่างในตัวคุณ